สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้าวันนี้พี่ธนันนัทกับแฟนนะคะก็จะพาเพื่อนๆไปเมืองอัลบานีค่ะ ที่นี่เขาไม่มีเด็กปั๊มเติมน้ำมันให้เรานะคะต่างประเทศจะเป็นแบบนี้ทุกที่เลยอะค่ะ จริงๆแล้วนะเส้นทางที่เราเดินทางไปเมืองอัลบานีเป็นเส้นทางที่สวยมากเลยนะแต่ว่าแฟนพี่ธนันนะเนี่ยเขาจะเลี่ยงมาอีกทางหนึ่งค่ะเนื่องจากว่าเส้นทางที่เขาเลี่ยงมาเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่เขาต้องมาทำงานนะคะคือแวะมาดูงานไปเรื่อยๆตลอดเส้นทางเลยนะคะก็เลยได้วิวข้างทางมาประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ดังนั้นนะคะการเดินทางครั้งนี้จะเน้นเรื่องการท่องเที่ยวไม่ได้แล้วล่ะแฟนเขาเน้นเรื่องงานอย่างเดียวเลยอะค่ะ <chuckles> แต่ทีนี้วิวที่ได้ในคลิปนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้นั่นเองอะค่ะ แต่ว่าวิวข้างทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะทุ่งหญ้าแบบนี้นะคะเขาจะไว้ ปลูกไว้นะคะไว้ให้วัวค่ะแล้วก็จัดเป็นก้อนๆอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นหญ้าก้อนหญ้าโปรตีนนะคะ จริงๆอะถ้าขับรถโดยไม่แวะเลยเนี่ยจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ4ชั่วโมงค่ะแต่ว่าแฟนพี่ธนนัทใช้เวลาวันนั้นก็เกือบ7ชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าแวะมาเรื่อยๆตลอดทางแต่ช่วงที่เขาทำงานพี่ธนนัทจะไม่เข้าไปยุ่งไงก็จะนั่งโอ๊ยรถน่ารักจังเลย <laughs> มีต้นไม้สีฟ้าเยอะด้วยนะคะตลอดเส้นทางเลยอะค่ะ ว้าว โอ้ยบ้านเขาดอกกุหลาบสวยมาก อาชีพของคนที่นี่นะคะส่วนใหญ่เขาก็จะทำฟาร์มแบบที่เมืองบาเซตันบ้านแฟนพี่ธนันนัทที่ทำฟาร์มวัวนั่นนะคะ ป้ายตัว P นะคะเป็นป้ายสัญลักษณ์ที่พักริมทางค่ะพี่ธนนัทกับแฟนก็มานั่งพักที่นี่อยู่แป๊บหนึ่งนะคะแต่นั่งในรถนะประมาณสัก5นาทีอ่ะแต่ว่าพี่ธนันนัทนี่ก็เป็นคนที่ไม่รู้ละกลัวต้นไม้สูงต้นไม้ใหญ่อะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่มีเหตุผลนะ พูดยากเหมือนกันนะคนที่ไม่มีเหตุผลที่จะมาบอกว่าฉันอะไรแบบเนี้ย <laughs> คือมันอธิบายยากอะค่ะเอาเป็นว่ากลัวก็แล้วกันนะเนาะทุกคนอาจจะเป็นก็ได้นะกลัวต้นไม้ใหญ่กลัวอะไรที่เป็นปลีกวิเวกอะไรแบบนี้นะ แต่บางคนเขาก็ชอบอีกนั่นแหละเขาจะเรียกว่านานาจิตตังนะคะ แต่ในส่วนตัวโดยรวมของพี่ธนันนัทแล้วนะคะ ถ้าอยู่หลายๆคนน่ะชอบ แต่ถ้าอยู่คนเดียวไม่เอาค่ะ ถึงปลายทางแล้วจ้า อันนี้เขาเรียกว่ารีสอร์ทหรือเปล่าเอ่ย จะเรียกว่ารีสอร์ทก็ไม่ใช่นะคะ แต่ไม่ใช่โรงแรมแน่นอนนะคะ โรงแรมมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ทางบริษัทเขาจัดไว้ให้นะคะ เขาจัดไว้ให้ เขาจองไว้ให้ยังไง เราก็ต้องอยู่อย่างนั้นนะคะ <laughs> เลือกไม่ได้นะคะ เราไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ เขาจ่ายตังค์ให้อะเนาะ เข้าไปดูข้างในก็โอเคอยู่นะ แฟนพี่ธนนัทเขาก็อ่ะ ยังไงก็ได้นะคะ ขอให้มีที่ให้นอนอ่ะนะ เอาแบบชิลๆก็แล้วกัน It's okay.
Yeah, it'll do. I don't need microwave.
พี่ธนนัทก็ว่าโออยู่นะ ราคาประมาณเกือบ 3,000 นะคะ หรือว่า 3,000 ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ค่าของเงินเนาะ ก็ประมาณ 130 ดอลลาร์นะคะ เนี่ยห้องแห่งแบบนี้ค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ไม่ต้องดูหรอกห้องน้ำ เอาเป็นว่าก็พออยู่ได้ <laughs> พออยู่ได้เนาะ ห้องอาบน้ำก็นี้ ห้องอาบน้ำ เอาละค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนค่ะ พี่ธนนัทถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการขนหมอนกับผ้าห่มมาด้วยนะ ทั้งๆที่ก็รู้นะคะว่าที่นี่เขามี แต่ว่าไม่รู้สิ <laughs> ดูเหมือนโอเวอร์ไปนิดนึงนะคะ มีการฉีดสเปรย์ด้วยนะเนี่ย สเปรย์ฆ่าเชื้ออะไรต่างๆ ไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่โรคระบาดนี่ระแวงไปหมดเลยอะค่ะ <laughs> พกหมอนมาเองเลยนะคะ ฉีดใหญ่เลย เอาละค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ กำลังใจดีๆค่ะ สวัสดีจ้า